อันดีงามมาก จากลำวงสมหวังก็มารวมตัวกันเป็น ลำวงสมหวังแล้วก็เฮียฮก เป็นเฮียฮกครับ
เชิญครับขอเชิญขอเชิญ
ขอบคุณมากๆสวัสดีเยอะ
ในเมื่อเราเป็นมิตรกันแล้ว เราก็ไม่ได้เป็นศัตรูที่ถาวร
ๆถั่วต้ม
จะเป็นถั่วต้มมาใหม่ถั่วต้ม
เอามาให้พ่อมึงกินไง
นี่ไง
ถูกต้อง
จะไม่รักกันก็ตอนนี้
นี่ เขายังรู้เลย
ถูกต้อง
ถั่วต้มเนี่ย
มีแอคโคซะหน่อยก็โอ้โหผมจะพิ้วกว่านี้เลยนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยแอคโค
คุณทำได้เหรอ
ไม่จะบอกว่าเฮียฮกทำได้
ยกมือนึกว่าทำได้เฮียฮกทำได้เหรอครับ
อะไร
ฮะ
ทำไร
จริงป่ะ
จริงสิ
เดี๋ยวช่วยทำแอคโคหน่อยนะ
อะไร
กราบสวัสดี
ดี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 
มิตรรัก
รัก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 
และแฟนเพลง
เพลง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 
ที่มา เที่ยวลำวง
วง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 
สมหวัง
หวัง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 
เฮียฮก
หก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 
ยังมีความสุข
สุขสุขสุข
สนุกสนาน
นานนานนาน
อย่าตีกัน
กัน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 
เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดวงเลยครับ
ครับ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 
พอได้แล้ว
พอพอพอแล้ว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 
พอ
พอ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 
เฮ้ย
เฮ้ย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 
แน่
แน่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 เอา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 บ้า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 
เหี้ย
ไอ้สัตว์
ทำไมไม่แอคโคเหมือนกันล่ะ
มึงหลับทำไมอ่ะ
แล้วเพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกัน
จุบปักจุบปัก โอ้โหเดี๋ยวจริง
มึงกินถั่วต้มมา
เอ๊ะ วันนี้ขอร้องเพลงเพื่อสมังไมตรี
ได้
เพื่อ
ไม่ใช่ปัญหา
เรารักกันเหมือนเดิม
ใช่ใช่ใช่
กูอยากจะมีลูกกับมึงสักคนหนึ่ง
ไม่ได้มดลูกกูไม่ดี
ดีมาก อยากจะร้องเพลง
ร้องเพลงอะไรคะ
เพลงนี้แต่งขึ้นมาเองกำลังขี้นึกขึ้นได้ก็เขียนแป๊กเดียว5 นาทีเสร็จเลย
เพลงอะไร
ชวนน้องเตะงาน
พูดไม่เกรงใจเจ้าของ คนแต่งก็ยืนอยู่ข้างไอ้เวน
กูเป็นของแต่งเขาเป็นของใส่ทำนอง
ใช่เปล่า
เอ้าตามก็รู้สิ เนี่ยดักกี้ขี้เมา ตรงหลังขี้เอา
ขี้เมา
ตรงนี้เดินขาอย่างนี้แล้ว ไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงซาบ้าแล้ว
โอ้โหไปหมดแล้ว
ขาสั่นเอาตะไคร้พังก็ไม่อยู่
ไม่ใช่ไก่
โอ้โห
โอ้โห
เหี้ยก็บอกเขาหลับ
นั่งก่อนนั่งก่อน ใจเย็นๆสิ
ก็บอกเขาหลับโผล่มาเท่านี้
เดี๋ยวจะให้เฮียฮกร้องเพลง
ไร
ใครที่มีมาลงอะไรก็เชิญมาเต้นกันได้เต็มที่นะครับ
เพลงนี้ไปเคยไปร้องที่ศาลากลางจังหวัด สุพรรณบุรี
ร้องแล้วเป็นไง
ไปร้องปุ๊บ ผู้บ้าควักไม้ควักมือเลย
ให้ไปรับรางวัล
เขาบอกหยิบรองเท้าหน่อยเมื่อกี้ฟังไม่ถึง
ไปร้องมาจังหวัดเดียวเหรอ
อีกฝั่งหนึ่งไปกลาง
ไปกาญจนบุรี
เขย่าลูกคอแค่3 ท่อนแค่นั้น
เป็นไง
เข่งขยะหน้าเวทีสั่นพับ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 
เสียงคุณมีอำนาจเหรอ
มาเกาคิงนึง
เอาร้องเพลงเลย
ไร
ชวนน้องแต่งงาน
จนน้องแต่งงานเลย
พยายามฟังให้พอนะครับเฮียหกอย่าร้องแล้ว
เฮ้ยกูร้องเพราะอยู่แล้ว
เพราะอะไรถึงร้อง
เพราะอะไรเพราะว่ากูรักมึงไง เราเป็นเพื่อนกัน
ครับผม
ไอ้สิ่งไล่ๆผ่านไปก็ให้มันลืมไป
ผ่านไป
ต่อไปเราก็เป็นเพื่อนรักกัน
ใครเพื่อนมึง
ไอ้สัตว์พูดไม่เกินห้า ไอ้เด็กนี่
ล้อเล่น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 
มาเลยดนตรีมา
ดนตรีมา ท่านที่มีมาลัยนะครับขึ้นมาเลยนะครับ
ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่า ไหร่ จะคล้องโศกความเศร้าไม่เน่าใจเอาไว้คอยใครเล่านะ ทำไมน้องไม่แต่งงาน ต้องเงินข้างเคยตา ใครจะมาเมียงมองแต่ไม่ตาก็ไว้ชลาย่องยา แต่งงานถึงน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวไปยมมาบางไปส่งสางอดขึ้นสวรรค์หลอกน้องทำไมน้องไม่แต่งงานหรือต้องการของลูกหล่อ รูปร่างของเฮียนี่ก็เฮียพอมาเถิดน้องเรามาแต่งงานกัน
เฮ้เฮ้เฮ้ ฮิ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 